สวัสดีครับ ผมมิกจากเฮงเฮง101 รถบ้านแท้ สดใหม่จากเจ้าของโดยตรง วันนี้เตรียมพบกับ Isuzu All New D-Max ปี 2015 2.5 DDI กระบะตอนเดียวตู้ทึบพร้อมทำเงิน รถบ้านแท้ 100% ลูกค้าเทิร์นออกรถใหม่ รุ่นรองท็อปกระจกไฟฟ้า เสริมตู้ทึบสูง 2 เมตร ออกรถรับงานได้เลยครับ ราคาพิเศษ ฟรีดาวน์ผ่อนชิลแค่ 4,990 บาทต่อเดือนโดยประมาณ เงื่อนไขอาจเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับ ภายในคลีนๆ เบาะเนี๊ยบ เจ้าของใช้รักษามากครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร Ddi Turbo ตัวแรงพันอึดประหยัดน้ำมัน คานหน้าสวย